สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะอ่ะน้องสนสวัสดียัง สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ตั๊กกับชินบีน้องต้นสนมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เรามาพร้อมกับกล่องพัสดุ ให้ทายว่าในนี้คืออะไร ใบ้ว่ามันคือของกินนะคะเอ้า
มันเป็นขนม
นับ1 ถึง 3 1 2 3ตอบได้หรือเปล่าเอ่ย
อาหารเช้า
ไม่มีใครตอบได้เลย โอ้
หรือมีคนตอบได้บ้างคะ
ต้นสนตลกมากวันนี้ เรามาแกะกันเลยดีกว่าว่าข้างในคืออะไรนะคะ
หนูรู้อยู่นะ
มา อันนี้นะคะพี่ตั๊กสั่งมาจาก Shopee เห็นว่ามันน่ากินน่ากินมากเลยนะคะ เห็นแล้วแบบโอ้ยนึกถึงชินบีกับต้นสนก็เลยซื้อมา3กล่องมาทายว่าคืออะไร ขนมอะไรเอ
ซีเรีย่ลค่ะ
ย แต่
ซีเรียล
อุ๊ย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 อึ๊บอึ๊บโอ้โหซีเรียลนะคะ แน่แกะออกมาแล้วนะคะ สรุปแล้วก็คือซีเรียล3กล่อง3รสค่ะ นี่นี่นี่ของพี่ตั๊กนะคะเป็นโกโก้ครันช์นะคะ ring ก็คือเป็นแบบวงกลมนะ ของชินบีล่ะ
โกโก้ครันช์ค่ะ
อันนี้อะไร อันนี้โกโก้ครันช์นะคะ
แม่ มันเป็นลักษณะไม่ใช่เหรอคะ
รสที่3โกโก้บอ
โกบอ ล
ลนะคะ อันนี้3กล่อง3รสเราจะมาดูกันว่าแต่ละกล่องเนี่ย
โกโก้ค่ะ
เราจะมาดูว่า3กล่องมันรสชาติแตกต่างกันหรือเปล่านะคะ
โกโก้ค่ะ
โอ้โห แย่งกันโชว์ใหญ่เลยนะคะ
แม่
อันนี้นะคะพี่ตั๊กซื้อมาจาก Shopee ในราคา
แม่
65 บาทซื้อมาทั้ง3รสเลยเพราะว่าอยากรู้ว่า3กล่อง3แบบนี้รสชาติเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ
คะมันอาจจะเป็นลักษณะได้นะคะ ลิงคือลักษณะแหวนบอคือวงกลมหรือเปล่า
ไม่รู้ อ่ะตกแล้ว ไม่รู้ต้องรอดูว่าอร่อยสักแค่ไหนทำไมกล่องแบบนี้มันถึงราคา 65 บาทนะคะ มันต้องอร่อยมากแน่ๆมา เรามาแกะกันทีละกล่องกันเลยดีกว่านะคะ
งั้นหนูขอแกะก่อนนะคะ
โอเค เรามาแกะโกโก้ครันช์ก่อนนะคะ อันนี้
เพราะว่าเป็นรสธรรมดาสุดค่ะ
ลืมบอกยี่ห้อว่ายี่ห้ออ๋อแม่แกะหน่อยโอ๊ยวุ่นวายจังเลย
งั้นให้ส่วนของส่วนแกะก่อนก็ได้
ก็ได้แค่ส่วนกรอบก่อนของสวนเป็นโกโก้บอลนะคะ อันนี้ยี่ห้อ Procoro นะคะจำชื่อไว้นะโปรโคโร
โค โร
สระโอโปรโคโร
เย้
เย้นี่เดี๋ยวนะพี่ตั๊กแกะมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน กล่องนะคะ ดูกล่องไว้โกโก้บอลยี่ห้อโคโคโรนะคะ
โคโร
ตืดแกะออกมาแล้วโอ้โห
มันเป็นวงกลมนะคะ
ช็อกโกแลตอัดแน่นมาก แน่นแบบเต็มกล่องไม่น่าทำไมราคากล่องเนี้ย65 บาทนะคะ มันน่ากินมากๆโอ้โหต้นสนอดใจไม่ ไหวปีนโต๊ะเลยค่ะ โอ้ยหอม หอมมาก อันนี้เป็นโกโก้บอล
แม่ลองชิม
น้ำลายไหล จะกินเดียวๆนะคะ หรือว่าจะกินกับนมก็ได้อะเด็กๆเด็กๆเด็กๆโอ้แย่ง
มันแข็งมาก
กันกินใหญ่เลย
อร่อยมาก
อร่อยไหม
แม่หนูว่ามันไม่ใช่รสชาตินะคะ มันอาจจะเป็นลักษณะก็ได้อันนั้นอาจจะเป็น
เหรอ ต้องดูว่ารสชาติเหมือนกันไหม
แบบผงๆอร่อยมาก
อร่อยมากไหมสน แต่มันนอกมากินใกล้ๆกล้อง
อร่อยมากเชียวสีเลย
น้องสนบอกว่าอร่อยมาก ต้องกินกับนมนะ เพราะว่าเป็นซีเรียลนะคะ มีประโยชน์ด้วยนะ ไม่ใช่มีแต่ความอร่อยนะ ก็มีพวก
มันมี ข้าวสารประกอบด้วยค่ะ
นี่อะไรบ้าง มีพวกธาตุเหล็ก พวกแคลเซียมอะไรต่างๆ เยอะแยะเลย อร่อยด้วยนะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แม่ต่อไปของหนู
เอาต่อไป
เรียงตามอายุเลย
โกโก้ครันช์เป็นยังไงโกโก้ครันช์นะคะ ดูกล่องนะคะ
Okay.
แกะออกมา ในกล่องเขามีช้อนให้ด้วยนะ โอ้ อันนี
แม่หนูรู้แล้วมันเป็นลักษณะไม่ใช่รสค่ะ
้ ต้องดูว่ารสชาติเป็นยังไง อันเมื่อกี้เป็นลูกบอลนะ อันนี้เป็นโกโก้ครันช์
หวานหวาน
แต่ต้องดูว่ารสชาติมันเหมือนกันหรือเปล่า
อันนี้แข็งเลยนะคะ
เหมือนไหม
เหมือนกันนะคะ
เหมือนกันแสดงว่า
มันเป็นละ
โกโก้ครันช์โกโก้บอลแล้วก็โก
โกโก้ริง
โก้ริงเนี่ยเป็นแยกตามลักษณะนะ ว่ามันเป็นโกโก้ครันช์หรือว่าเป็นแบบวงแหวนหรือว่าเป็นแบบบอลนะคะ เนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวแกะแล้วให้ชินบีชิม
บอกแล้วว่ามันเป็นลักษณะไม่ใช่รส
ช็อกโกแลตแต่ว่าอร่อยแบบช็อกโกแลตเต็มเต็มคำอ่ะขนาดในฝายังล้นออกมานี่เลยอ่ะ
หนูไม่ล้นเลยค่ะ
one two three โอ้ยโกโก้บอลสวยเป็น
โกโก้ลิง
โกโก้ริงสวยแล้วก็หอมกรุ่นมาก
ไหน
เฮ้ยหอมช็อกโกแลตมาก
ของแม่ไม่ ล้นเลย
จะกินกับนมหรือว่าจะกินแบบนี้เลยโอ้โห
กินกัน มันแข็งมาก
มันแข็งเพราะว่ามันเคลือบไปด้วยช็อกโกแลตค่ะ ก็คือเขาเอาช็อกโกแลตราดเลยอ่ะ มันก็เลยแบบแข็งๆนิดนึงแต่มันอร่อยแล้วก็หอมหวานมากเลย หนูจะกินกับนมไหมกินกับนมเป็นซีเรียล
กินกับนมค่ะ เพราะว่ามันแข็งมากเลยค่ะ
นมเราก็มีไหนนมเราจะใส่นมไหม
ใส่นมค่ะ
ใส่นมลงไปนะคะ เดี๋ยวใส่นมให้ดูว่าจะน่ากินสักแค่ไหน
โกโก้ค่ะแม่ไปเลยแม่ไปเลยแม่เทให้น้องหน่อย้ค่ะ
โอ ได้ค่ะได้ค่ะอะค่ะ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่
เอาช้อนใคร
งโอ้โหน่ากิน โอเค กินให้หมดเลยนะคะ โอ้โห เลียมือเลยนะคะท่านผู้ชม ปีนโต๊ะมาเลียมือเลยเพราะอดใจไม่ไหว
แม่หนูขอใส่
นึกอยู่แล้วว่าคลิปนี้จะต้องวุ่นวายเพราะว่าของมันอร่อยแล้วเด็กๆจะแบบทนไม่ได้นะคะ
ยังไม่เคยอร่อยมาก
อร่อยอร่อยไหมกินเลยมีช้อนให้ด้วยนะ อร่อยมากไหม
อร่อยมาก
ต้องแบบใส่นมแล้วก็คนคนคนให้มันละลายก่อนเพราะว่าเป็นช็อกโกแลตที่อัดแน่นมากๆ ถ้าน้องๆนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ชอบนะคะ
หนูจะปิดฝาไว้เขาขยับ
อยากจะลองกินซีเรียลยี่ห้อ Procoro นะคะ ก็สั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ที่พี่ตั๊กให้ไว้นะคะพี่ตั๊กซื้อร้านนี้แหละ ราคา 65 บาทแล้วก็
ว้าวดี
ถ้าซื้อ 3 กล่องนะคะ ก็ราคาเพียงแค่
อร่อยมาก
190 บาทเท่านั้นเอง อร่อยช็อกโกแลตเต็มคำแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยจ้า คลิปนี้พวกเรา 3 คนขอตัวไปกินซีเรียลก่อนนะ อร่อยมาก ไม่ไหวแล้วนี่นะคะ อันนี้ยังไม่มีใครแกะ ยังไม่มีใครเอาไปกินโคโค่ริงยี่ห้อนะคะ Procoro ดูให้ชัดๆแล้วก็
เดี๋ยวหนูกินไปแล้วไม่ใช่เหรอคะสอง
อันนี้ยังไม่มีใครกินเนี่ย อันนี้ยังไม่มีใครกินเดี๋ยวแม่จะกินนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหม โอ้ให้แม่ทำแม่ยังไม่ได้ทำ โอ้โหอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก ทริคพิเศษนะคะสำหรับใครที่อยากจะกินซีเรียลช็อกโกแลตแบบนี้ แบบเยิ้มๆฉ่ำๆนะคะ ให้คว่ำขวดลงแบบนี้นะคะ เอาไปตากแดดนะคะ 10-15 นาที แล้วก็หงายขวดขึ้นนะคะหงายกระป๋องขึ้น เราก็จะได้ช็อกโกแลตที่ละลายแล้วค่ะ หรือเอาไปเวฟในไมโครเวฟก็ได้นะ 10-15 วินาทีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ food grade สามารถเข้าไมโครเวฟได้ หรือเอาไปอุ่นในน้ำอุ่นได้ค่ะ ก็จะได้ช็อกโกแลตแบบฉ่ำเยิ้มแบบนี้นะคะ อันนี้คือกินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ หมดแล้วด้วยนะคะ ก็จะได้แบบน้ำช็อกโกแลตฉ่ำเยิ้มเยิ้มฉ่ำๆแบบนี้นะคะ เห็นกันหรือเปล่า